Hello everybody, today we come ข้าวสาร Road to find ชาวต่างชาติเพื่อที่จะจีบกัน
I can do anything I want because I look good in leather. I can talk any kind of talk because I look good in leather. And I know you.
สำหรับใครที่ถามผมว่าทำยังไงถึงจะกล้า ดูคลิปนี้ครับ ปกติแล้วผมครับ เวลาอยู่บน BTS นะฮะ มีฝรั่งขึ้นมาบนรถปุ๊บ สิ่งแรกที่ผมทำคือ หยิบโทรศัพท์ใส่หูฟัง ถ้ามันถามอะไรผมสักอย่างเนี่ย ซวยเช็ดเลยนะ คลิปนี้เรามาดูกันครับ ว่าจะสร้างความกล้าครับ ให้กับเพื่อนๆได้หรือเปล่า
สำหรับ topic ในครั้งนี้ก็คือ จีบสาวที่ตรอกข้าวสารจะทำยังไงดี
คอมเมนต์ของคุณสำลีครับ บอกว่าให้เดินเข้าไปทักฮะ บอกว่ามีอะไรจะให้ครับ แล้วยกมือขึ้นครับ เก็บนิ้วกลางกับนิ้วนางไปครับ แล้วบอกว่าอยากรู้จักขอเบอร์หรืออีเมลไปเลยฮะ เดี๋ยวมาดูครับว่ามุกนี้ฮะใช้ได้เรื่องจริง ๆ หรือเปล่าครับ ขอโทษครับ ผมมีอะไรจะให้นิดนึงนะครับ ดูที่มือผมนะครับ อยากรู้จักอะครับ ขอเบอร์ได้ป่ะครับ
พอดีว่ามารอแฟน
มาใครนะครับ
มารอแฟนนะคะรอแฟนนะคะ
ขอบคุณมากครับผม Sorry, I have something for you.
Hi. What's that?
Look at my hand. Do you understand what I mean?
No.
I love you.
Oh.
Can I get your contact or email or mobile phone?
You can get my Facebook.
Yeah.
Yeah.
Thank you. มุกนี้ครับ ไปลองกับคนไทยฮะเขาขำอยู่ แต่ว่าแฟนเขากำลังจะมา ก็เลยต้องรีบวิ่งออกมา แต่ว่ามุกนี้ครับ ที่ไปใช้กับฝรั่งก็ถือว่าได้เรื่องอยู่ครับ คอมเมนต์จากคุณกิตติดนตรีสวัสดิ์ครับ บอกว่าให้เดินเข้าไปพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าผมเป็นทูตจากประเทศไทยครับ คนทั้งประเทศครับ ส่งผมมาเพื่อขอเบอร์โทรหรือว่าอีเมลของเขาครับ เดี๋ยวผมขอซ้อมแป๊บนึงนะครับ Hello, where you from? Hello, Hello. เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่ามุกนี้ครับ ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับ Sorry, I am a representative from Thailand.
Hiya.
You are so cute.
Okay. Thank you.
All guy from my country ask me for ask your contact
My contact.
about mobile or email.
Okay, yeah, I have my email.
Thank you. Thank you. Sorry, where you from?
Korea.
Korea.
Yeah.
I am an ambassador from Thailand. You are Thailand.
Where? Ambassador from Thailand. <laughs> Okay.
You are so cute.
Oh, thank you. <laughs>
All people from my country ask me for ask your contact about mobile phone or email.
Oh,
Can you give it to me?
But I don't know if you are really ambassador or from your country.
Just kidding. I just need your contact.
<laughs> Oh, okay.
Can you give it to me,
No, I don't.
please?
I don't think I can give it to you. I don't think.
Email, email.
Okay.
Can? คอมเมนต์ของคุณกิติดนตรีสวัสดิ์ครับ เอาไปลองใช้ดูแล้วฮะ ผมก็ท่องไปเท่าที่ในสคริปต์มันมีให้ผมนะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปคุยกับเขาครับ เขาพูดอะไรมา ผมไม่เข้าใจผมก็เออเอออไปครับ นี่ขนาดพูดไม่รู้เรื่องครับ มุกของคุณกิติยังใช้ได้ครับผม มุกนี้ครับ ได้เรื่องครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ มาจากคุณกฎพรหมจารีครับ บอกว่าจีบสาวต่างประเทศครับผม เดินเข้าไปครับ Sorry, can I love you ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มุกนี้ได้เรื่อง หรือว่าไม่ได้เรื่อง Excuse me, sorry, can I love you? Excuse me, can I love you? I need your contact. Can you give it to me, please? Okay, thank you. Excuse me, can I love you? No. Why? No. มุก Can I ครับ เอาไปใช้มาครับ กับชาวต่างชาติ 3 คน มันไม่ได้เรื่องครับ because no is
No, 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 ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร
no. คอมเมนต์ของคุณ Naturalist My Lifestyle ครับ บอกว่าให้เดินเข้าไปฮะ ถามเขาว่าถ้ามีพรวิเศษหนึ่งข้อฮะ จะขออะไร ก็รอเขาตอบมาก็ฟังเขาไปว่าเขาขออะไร แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นเรา เราจะขอเบอร์ของเขาได้หรือเปล่า มาดูครับว่ามุกของคุณ Naturalist ครับ ใช้ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับ ขอโทษครับ ถ้ามีพรวิเศษหนึ่งข้อครับ จะขออะไรครับ
ขอให้ขอได้10 ข้อ
ผมขอแค่ข้อเดียวครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ขอเบอร์คุณได้ป่ะครับ
โอ้ยเอาไปเลยค่ะ
ได้ป่ะครับ
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
อ่ะกดกด
ขอบคุณครับ ขอโทษครับ ถ้าสมมติว่ามีพรให้ขอพรวิเศษนะครับให้ขอได้ข้อหนึ่งนะครับจะขออะไรครับ
ขออะไร อะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ขอไปเที่ยวรอบโลก
ถ้าเป็นผมนะครับถ้าผมได้พรวิเศษนะครับผมจะขอเบอร์คุณนะครับ
ไม่ดีกว่าค่ะ
ขออีเมลได้ไหมเผื่อ add ไปคุยกันอะไรเงี้ยครับ Facebook ก็ได้
อีเมลก็ได้ค่ะ
Yes. มุกขอพรครับผมว่า ด้วยตัวมุกครับมันเสี่ยวฮะแต่ว่ามันก็เป็นน่ารักแกมๆไปด้วยฮะทำให้แบบพอเข้าไปใช้แล้วฮะผู้หญิงเขาก็แบบ ขำหรืออะไรเงี้ยได้เรื่องครับผม คอมเมนต์ของคุณใจจีดีโจ บอกว่าให้ผมเดินเข้าไปครับขอถ่ายรูปเขาครับ แล้วก็บอกว่าจะเอาไปให้เพื่อนดูครับว่ารักแรกอ่ะมีจริงเสี่ยวมาอีกแล้วครับ แต่เดี๋ยวไปลองทำให้ดูครับว่ามุกนี้ ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับ ขอโทษครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ป่ะครับ จะเอาไปให้เพื่อนดูครับว่ารักแรกพบมีจริงครับ อยากรู้จักครับขอเบอร์ได้ป่ะครับ อีเมลได้ไหมครับอีเมล
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอโทษครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ป่ะครับ ได้ป่ะครับจะเอาไปให้เพื่อนดูครับว่ารักแรกพบมีจริง
อะไรนะ ว่ารักแรกพบมันเป็นยังไง อ๋อถ้าบอกว่าไม่ได้อะ
ได้ป่ะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่อยากได้ครับ
แต่อยากได้ก็ไม่ให้อ่ะ
อีเมลได้ไหมครับอีเมล
เมลเหรอไม่ดีมั้ง
ทำไมอะครับ
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็เผื่อ add ไปคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมลไปแอปเหรอขอพิมพ์ไม่ดีกว่าเหรอ
ผมไม่มีบีบีครับ
วายไม่มีบีบีด้วย
มุกไปขอเขาถ่ายรูปครับก็ถือว่าเสี่ยวฮะไม่ได้เรื่องครับ
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร
คอมเมนต์จากคุณนัทสมัครครับถือเป็นอีกหนึ่งผลงานโอท็อปของไทยแล้วครับเดี๋ยววันนี้จะเอา ผลงานโอท็อปชิ้นนี้ครับไปสู่ตลาดโลกครับมุกมีอยู่ว่าครับให้เดินเข้าไปขอโทษเขาครับบอกว่า รู้จักถนนข้าวสารหรือเปล่าถ้าเขาบอกว่าเนี่ยข้าวสารก็อยู่ตรงนี้ไงก็บอกว่าผมรู้อยู่แล้วครับแต่ว่าผมอยากไปข้าวสารกับคุณครับแล้วก็ขอเบอร์ขออีเมลอะไรก็ว่าไปฮะเดี๋ยวมาดูครับว่าโอท็อปชิ้นนี้ go inter หรือเปล่าครับผม Excuse me, do you know ข้าวสาร Road?
No, I don't know, sorry.
You don't know ข้าวสาร Road?
No, I don't know.
Thank you. Excuse me,
Yes.
I want to go to ข้าวสาร Road.
Road, Khaosan Road, this way.
I know, but I want to go with you.
This me? Oh, I'm waiting for my friends, so
Your friend. I just want your contact,
My contact.
Mobile or email. Can you give it to me?
Okay, for email.
มุกโอท็อปของเราครับ เมื่อกี้เอาไปใช้มาแล้วครับผม ถือว่าได้เรื่องฮะ มุกนี้ฮะ ได้เรื่องครับ
ขอขอบคุณชาว AXE Thailand ทุกๆ คนนะครับ ที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาใน topic ของเรา สรุปวิธีการจีบสาวที่ตรอกข้าวสารมีดังนี้ครับ สำหรับเกร็ดเพิ่มเติมนะครับ สาวๆยุโรปเนี่ยก็จะชอบผู้ชายที่ดูแมนๆและเท่ ส่วนสาวเอเชียเนี่ยก็จะชอบผู้ชายที่แต่งตัวดีดูสุภาพ แต่ถึงอย่างไรนั้นนะครับ ก็อย่าลืมเตรียมความพร้อมในด้านของภาษาไปให้ดีนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยมีความมั่นใจที่มากขึ้นครับ
จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้ฮะก็ได้ทำให้เห็นแล้วว่าความกล้าครับมันไม่ต้องใช้อะไรเลย ก็แค่ทำครับ และสำหรับหลายคนครับที่ถามผมว่าเอาอีเมลมาทำไม เนี่ยครับคุยกับฝรั่งครับ โทรไปคุยไม่รู้เรื่องฮะ ได้อีเมลครับ หรือแม้จะเป็นคนไทยก็แล้วแต่ครับสำหรับคนที่พูดไม่เก่งครับ ค่อยๆพิมพ์ ค่อยๆคิดไป ค่อยๆหยอดไปครับ ค่อยๆคุยกับเขาไป เหนื่อยมากแล้วครับวันนี้ ไปก่อนครับ เจอกันครับ
Look in my direction if you don't know how.
Axe เมื่อไหร่ได้เรื่อง